สวัสดีครับ วันนี้พาคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ มาที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุบ้านลุงสนิทสถานแห่งที่2นะครับ วันนี้มีผู้ใจบุญนะครับมา มอบสิ่งของที่จำเป็นให้กับศูนย์ดูแลผู้สูงอายุบ้านลุงสนิทพร้อมกับมาเยี่ยมคุณตาคุณยายกันนะครับ อยากให้ท่านได้กล่าวอะไรสักหน่อยนะครับผม
กับผมพลตรีปรีชานะครับ บ้านอยู่ที่วัดเพลงเนี่ยแต่ว่าวันนี้ได้พาเพื่อนที่มาจากสกลนครและก็อุดรธานีนะครับได้มาเยี่ยมบ้านลุงสนิทนะครับ แล้วก็นำสิ่งของใช้ที่จำเป็นมามอบให้ แล้วก็มีเงินส่วนหนึ่งที่จะมอบให้ แต่วัตถุประสงค์ของผมครั้งนี้ก็อยากจะพาเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดมาเนี่ยเพื่อจะเป็นสื่อนะครับ เป็นแรงบุญที่จะเป็นชักนำผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ยมาช่วยกันบริจาคและช่วยกันหาสิ่งของ มาช่วยเหลือที่บ้านลุงสนิทครับ
ครับขอบพระคุณมากครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่เดินทางมาเยี่ยมคุณตาคุณยายที่ศูนย์ดูแลผู้สูงอายุบ้านลุงสนิทนะครับถ้าหากว่าท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะเดินทางมานะครับหรือว่าท่านมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0895467638 ครับขอกราบขอบพระคุณด้วยครับ